สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่มาพบกับช่องน้องผึ้งนะคะ บัดนี้มื้อนี้น้องผึ้งก็มาฮอดโดมแล้ว มากินข้าวค่ะ ส้มตำแล้วก็ได้กากไก่ค่ะ มาสู่หมู่กิน หนังไก่กรอบหลอย กับข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วเอาผลไม้มาสู่หมู่กินเป็นพุทราจีนนะคะพ่อเจ้านายส่งมาให้น้องผึ้งก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆที่โดมกินนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ให้พี่วัดค่ะ ย่านนั่นบ่ยั่งเพราะว่าหาแท้เปิดออกพี่วัดสิบ่ได้กินน้ำหมู่ ปัดแล้วอันนั้นไหมมันนั่น
ได้อะไรกินกัน
สั่งเซเว่นเอา
ฉันว่าไม่อ่านปากแอปเปิล
เป็นน้ำจากของเขาบ่อยากเบิ่งจากของ พี่น้องคะอยู่ซื่อๆก็มาหยิบกล้องเฮาไปเว้าไปถ่าย บัดที่นี่อั่นคนเบิ่งเจ้าของน้อยเดียวมาโทษว่าเน็ตเฮาบัดนี้ <laughs> นี่นะคะ น้องฮักแพงเพิ่นก็มี แก้วของน้องฮักแพงเองนะคะ จากบ้านฮักพ่อพ่อแม่แม่ให้เอามาแจกบอก ทั้งพี่เอา เดี๋ยวว่าได้ อุตส่าห์ผากอย่างดีว่าน้องเสียมาให้หุ่นเด้อ
เอาบักท่านแรก
มันคนละสีบ่
เอาบักท่านแรกเอา
<laughs> นี่เอาบักท่านเอาบักท่านมาแลก พี่ ขาวกับเงิน เงิน แบบไหน
เอาสีเงิน
เงินค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะได้แก้วแล้วจากน้องฮักแพง น่าฮักหลายเมื่อกี้เห็นของอัน เพื่อนหยือได้สีชมพูป๋าอยากได้สีนั่นค่ะ ความจริงแต่ว่า น้องมีช้อยให้เลือกแค่ขาวกับเงิน เดี๋ยวสิมาเบิงข้างในค่ะว่าเป็นแบบใด แก้วตาฮักหลายพี่น้องค่ะ ขอบคุณน้องฮักแพงด้วยนะคะ อ๋อนี่ สีนี้เป็นทรง dark dark เลยนะคะ
ชอบเลยอ่ะ
สีเงินเดี๋ยวๆอยากได้อันนั้น <laughs> อันนั้นฟ้าชมพู
อุ้ยมีอันนี้นะ
อันนี้สีเงินอันนั้นสีขาวบ่เข้ากับเจ้าของมันสิโสกปรกนะจองแห้งเป็นคนนั่นโสกปรกอยู่คือเอาสีขาว
เดี๋ยวผมให้ครูเพิ่งเด้อ
ฮะเจ้าของแห้งโสกปรกคือเอาสีขาว
จูจูเลยจูเลยแล้ว
หมุนว่าสั้น
คอมเมนต์ก็บ่ขึ้น
อ่ะ
ไปอยู่ตัวเจ้าเห็นหยังเจ้าลงอะไรไม่เน็ตเจ้ามัน
พ่อพ่อแม่แม่ค่ะเน็ตอันไล่สดหนูหมุนว่าสั้นน้องว่าเดี๋ยวหนูเบิ่งเน็ตก่อน ตอนนี้ได้ยังคะ ได้ไปนอน เทิงอัน ไล่สด เทิงอันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว ลมแห้งค่ะ อุ๊ย น้องแก้มได้สีฟ้าชมพูสีที่หนูอยากได้ แต่ว่าอันนี้ก็งามเด้อค่ะ เป็น feel แบบสาย dark บ่แม่นสายหวาน แต่ว่าเพื่อนหยือได้สายหวานไป น้องสกายได้สีขาวนะคะ
คนละอันเด้อวันนี้
แจกผู้ละอันเลยสแมนดีแห้ง ขอบคุณน้องฮักแพงกับบ้านฮักน้องฮักแพงด้วยนะคะบัดที่นี่ก็มากินข้าวต่อพี่น้อง
สีเงิน
สีเงิน
ไม่
นี่เด้อขาวดำ
นี่โชว์หน่อย
นี่นะคะ น้องหมิวก็ได้บ่รู้ว่าได้สีหยัง คนหน่อย โอ้ บ่เห็นคนน้อย
แล้วก็ไว้แจก
สะออนข้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยสะออน
ผู้ใดอยากได้นะคะ ตอนนี้เหลือก็หลายแล้วเหลือก็หลายอีกแล้วก็หนูไม่สามารถที่จะลอง
โฆษณาเด็ดขาดคำว่าเด็ดขาดเดี๋ยวลูกสิบ่ได้รายได้
เน็ตมันหมุนช่องพี่อ่ะ
ผู้ใดอยากได้เข้าไปเล่นกิจกรรมในไลฟ์สดช่อง
ผู้ใดอยากได้เข้าไปเล่นกิจกรรมในไลฟ์สดช่องน้องฮักแพงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ แก้วน้ำ
จะกลายเริ่มเป็นนี่ยัง
เอาไปถ่ายให้พี่นะเหลืออีกอยู่4 นาทีน่ะถ่ายคลิปอ้าย
ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ มาพี่น้องครับเดี๋ยว นี่ไอ้นัท
ไปซื้อน้ำมาใส่แก้วมานะว่า
น้ำยังได้ตำหุ่งเลยบ่
ได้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 เอาผัดก็ได้เด้
เอ้ยอันนี้ขอบคุณน้องฮักแพงครับดูครับ แจกแก้วเนาะแจกแก้วพี่ๆน้องๆทีมงานในวงอ่ะมาเบิ่งคู่เพิ่งมามาดู เบื้องหลังของครูผึ้งครับว่าการมาซ้อมเขาทำอะไรบ้าง เขากับผมยังครับ เขากับมาเนี่ยแบบว่า
เอาหน้ามาสู่ลูกสาว
กินเป็นบ่หรือกินเป็นได้
อันนี้เขาเรียกอะไรบักแอปเปิลน้อยป่ะเนี่ย
กับอันแตงโม
อันนี้แอปเปิลน้อยอันบ่
อยากกิน
ฮะ
ฮะ
แอปเปิลน้อยป่ะเนี่ย
เขาเรียกว่า
เบื้องบน
พุทราจีนค่ะ พุทราจีน
เบื้องล่างอะ
คนเขาก็
เบื้องล่างเบื้องปูพื้น
เอาคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
ได้สีอย่างใหญ่
แต่ยังวันนี้ซ่าไว้นะ
เงินอยากได้
อยากได้สีนั่นนะขาวดำได้สีอะไร ได้สีชมพูดีแล้วแหละ มันบ่เข้ากับหนาข่อย
เอามาเปลี่ยน
สีเงินบาง
พันบ่เข้ากับหนาวมาเปลี่ยนเฮ้ยเพิ่นตีของเขาขี่ได้เนี่ยเพิ่นยืนพิจารณาอยู่นะ
สีลายหยังก็หนารักหยังนี่ อันนี้สีหยังนี่
เอา
เย็ด
อันนี้แห้งโสกปรกแต่มือแรกเขาให้ปื้มเพชรสกปรกครับ
อย่างหัวไทยผู้ใดไทยเห็น
อ้าว
ไปซื้ออันจากอันนี้มาได้ไหน
จักบ่บ่กินดอกกินบ่เป็นบ่แอปเปิล
บักแอปเปิ้ลนะคะ
เนี่ยไปละเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลย
ได้กอง
บ่ได้บอก
เดี๋ยวจะไปโซฟา
มันมีโปรสี่ห่อ 100
แล้ว ไม่หมายถึงว่า
นี่นี่อีกด้วยล่ะ อยู่ห้องข่อยนี่ เอามาถุงเดียว
อยากได้เข่านะ
ตัวค่ะ
นี่แหละพี่น้อง
เอากินน้ำกันบุญละเกิน
บรรยากาศก่อนซ้อมครับ วันนี้นัดกี่โมงครับ
วันนี้นัดบ่าย 3 ครึ่งค่ะ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
เอาสีเงินเพราะว่าจะได้มีเงินกินก็ยังบอก
จะ 4 โมงแล้วค่ะ
โอ้ เลิศครับ เลิศ เลิศ เขาไม่ได้นัดบ่าย 3 เขานัด 1 ทุ่มวันนี้น่ะ
กินบ่พี่ป้อน
บ่ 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 ถ้ามือก็เข้มบ่แห้งนะ เพราะฉะนั้นสิไปจ้ำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอีก
เอาข้าวเปล่า
บ่ บ่
ข้าวบ้านกัน
เขาก็ห้วยเกลือแหละเนี่ยนี่
เออ
โอ้ สิไปสัมภาษณ์
โอ้ย เกียร์บ่งาม
สวัสดีน้องเนเน่ครับ
สีคือลิง โอ้ บ่แม่
น้องเนเน่
โอ้ย
น้องเนเน่คือแข้วออกก่อนวะ
บ่แม่น
เอาบ่แม่นบ่
เออ
หยุด
<laughs> ผู้ใด
หยุด
ฮะ
ผู้ใด
หยุด
เจ๊ติ๋ม
หยุด
เจ๊ติ๋ม
หยุด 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 หยุด
น้องเนเน่ครับ ปีนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ปีนี้
แม่น บ่ธรรมดา เป็นตลกพร้อม
แม่น ปีนี้พิเศษ ปีนี้เป็นหยังก่อน
เป็นตลก
คือว่าเป็นตลก
ได้เล่น คือตลก
ได้เล่นตลกพร้อมบ่ จากคนเงียบๆ พี่น้อง จากคนหน้าติ๋มๆ บาดนี้ไปเล่นตลกบาดนี้ เอ้า
ตะกี้เงียบเด้ ตะกี้เงียบ
เข้ามาปีแรกมีแต่ผู้แบบว่าอายๆ เนาะ ปีนี้มาแฮงอายบาด
ยายหลิวได้หยังกินน้อ ได้วะ ยายหลิว
มาหันแฮงเด้ยาย
พ่อหนูเป็นยายแล้วบัดนี้
เออ อันนี้เห็นเขากินแต่อยู่ในติ๊กต็อก เขาไม่แถมอันนั้นให้บ่ อันนั้นไหม อันชีสอันหยังนะไหม
เฮ็ดหยัง เขาโรยผงให้แล้ว อันนี้รสปาปริก้า
บ่ มันจะมีถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้อยๆ
แดนเซอร์ใครยังไม่ได้ชุดนั่น
อันนั้นผู้เฒ่ากินเขาบ่ให้
ได้หมดยัง
ได้ไปแล้ว
วัยรุ่นตัวเขากินนะ
พ่อเพิ่นมา สกายมาคนเกือบถึง 200 เสียดายหมุนซะก่อน
แฟน
อีหลี เอา เขาบ่ได้เว้าได้ว่าหั่น บ่ได้เว้าเล่นเนี่ย
จะเป็นแฟนกันเหรอ
บ่ล่ะเนาะ เป็นหลานเรา
เป็นหลานไผ พ่อสาวโรจน์นะ
เพราะว่าแม่ดูพี่สกายมาแอบกินข้าวพวกหนูน่ะ รู้ไหมว่าเขาแบ่งมาให้มันพอคนแล้ว
ค่ะ
ไปกินไปได้ มันกล่องที่แล้ว
เท่าไหร่ล่ะ กล้องหน้ากล้องหลัง
อะไรกินลูก
กล้องหลัง
ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ด้วยค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มันฮอด 20,000 ซับไวๆ นะคะ หนูสิได้แล่นอ้อมเวทีสามรอบกับน้องสกายค่ะบ๊ายบายค่ะ
มันหน่อย ไอ้สกายอีกแล้ว
ขึ้นหา